โอเคกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ผมเบนนั่นเองจากซีรีส์โปรเจกต์อย่าง Stardew ที่เข้ามาปีที่ 2 ปีที่ 2 ในชีวิตจริงด้วยนะครับ ต่อไปถ้าสิ้นเดือนนี้ก็คือเราจะเข้าปีที่ 3 แล้วนั่นเองครับและมา จาก part ที่แล้วที่ผมพูดไปก็คือ หลักๆที่ผมจะทำคือเหตุการณ์กับ เฮนรี่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นวันพุธวันพรุ่งนี้ที่จตุรัสหรือก็คือที่เราไป ทำภารกิจ bundle นั่นเองนะมา แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะไอเนี่ย ปลดล็อกโรงหนังใช่ไหมถ้าผมทำได้นะถ้าทำไหวนะมาผมจะดูก่อนว่าของอะไรแต่อย่างที่ไหนแล้วก็อย่างนึงก็คือผมก็จะแต่งบ้านด้วยเองนะมาและตอนนี้สิ่งที่ผมทำมาก็คือขยายโรงครัวนั่นเองเข้ามาแล้วก็พังที่กั้นโรงครัวออก แล้วผมกะว่าจะเอาพวกทีวีพวกอะไรเงี้ยมาไว้ฝั่งนี้แทนนะมาตรงนี้จะเป็นห้องว่างๆเนาะ เป็นโถทางเดิน แล้วก็ตรงนี้ครับข้างล่างตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเอาเป็นห้องนอนหรือไอ้พวกเตียงอะไรเงี้ยมา แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าท่านะเพราะมันก็ดูแคบเกินไปด้วยเองครับมา แล้วก็จะแต่งสีห้องพื้นใหม่ให้มันดูแบบ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเขาเรียกว่ามันดู น่ารักมุ้งมิ้งมากเกินไปครับผมอยากได้แบบเขาเรียกว่าเป็นบ้านแบบโมเดิร์นอะไรประมาณนี้นะมาให้มาแต่งดูดีขึ้นไป เพื่อเป็นการเสียเวลาเรา ไปลุยกันต่อแล้วกันนะมา ก่อนอื่นก็ขอเช็คก่อนนะมานี่ bundle ของโจจ้าเองนะมา สิ่งที่เราต้องการก็คือไวน์ เป็นไวน์อะไรก็ได้หรือเปล่าและอันนี้มันคืออะไรวะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันทำมาจากอะไรนะมาแล้วก็ ไวน์แซลมอนก็คือ ปลาแซลมอนปีศาจเองครับมาแล้วก็ ว่ะสเตอร์เจียนมันต้องตกได้ใน โอ้ เอาเป็นว่า bundle โรงหนังอ่ะมันไม่เสร็จ part นี้หรอกครับผมจะค่อยๆทำไปเนาะเพราะของแต่อย่างมันหาในฤดูนี้ได้มา ส่วนอันนี้ก็เป็น ไอผลไม้ระดับหายากเองครับ Ancient Fruit ซึ่งผมรู้สึกว่าผมมีมาเล่นนะแต่ผมต้องปลูกก่อนเองนะมา โอเค ก่อนอื่นก็ไปที่บ้านของพ่อตาก่อนแล้วกันนะมาแล้วเราก็ไปตกวอยแซลมอนที่ทางเข้าบ้านแม่มดกัน ดีครับมีใครอยู่ไหมเอ่ยโอ้ภรรยาอยู่ นะมา และอันนี้ก็คือชุดเริ่มต้นปลูกหญ้านะมา อันนี้คือถ้าเราซื้อไปปุ๊บมันจะปลูกได้เลยใช่ไหม ผมซื้อมาเลยจะเอาไปปลูกอยู่หน้า โรงเลี้ยงสัตว์นะมาไม่ให้ไอ้พวกเขาเรียกว่าไงไอ้ก้อนหินก้อนอะไรเกิดนะมา นี่สักประมาณนี้เนาะ และ เอา มันเอ้ย ฤดูหนาวมันไม่มีเมล็ดขายนี่หว่า คือผมต้องไป ทำภารกิจอะไรสักอย่างนั่นแหละน่าจะเป็น quest หน้า เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้หน้าไอ้เนี่ยไอ้หน้าบ้านนายกเทศมนตรีลุยส์อะแต่ตอนนี้ผมติดของ แม่ยายแคโรไลน์อยู่ โอ้ตายทำไม่ได้นะมา อ่ะพ่อตาครับกาแฟสักแก้วไหม โอ้เธอช่างมีน้ำใจจริงๆผมชอบมันมากเลยแหละครับและช่วงนี้เป็นไงบ้างครับไม่ได้มาคุยอะไรกันนาน เธอก็รู้นี่ว่าผมเคยเป็น นักมวยที่มีฝีมือมาก่อน หมัดฮุกขวาของผมน่ะระดับตำนานเชียวนะ แต่ว่าไม่ได้โชว์นะมา <laughs> เพราะผมเล่นจบกับโจจ้าแบบคุยกันด้วยเหตุผลเองนะมา และแม่โจดี้ ตรงนี้เป็นไงครับหายใจเข้าออกออกกำลังกายอย่างเดียวเลย และ แขกส่งยิ้มมาให้คุณขณะที่เธอเต้นรำจ้า ก็คือยังไม่ว่างเนาะอย่าเพิ่งไปรบกวนนะมา ก่อนผมจะไปตกไวแซลมอนผมขอมาซื้ออาหารที่จำเป็นก่อนนะมาสูตรอาหารใหม่ เป็นลูกอมนะป่ะเฮ้ย ใช้ได้นะ อ่ะผมซื้อเลยแล้วกันนะมา อันนี้เพิ่มโชคเพิ่ม การตกปลาบวก2โอเคซื้อมาเลยนะมา แล้วก็สิ่งที่ผมขาดไปไม่ได้ครับมากาแฟ ซื้อมาเลยครับมาตังเหลือนะมา ค้างได้ไหมเอาค้างได้นี่หว่า ตังเยอะครับใช้มันไปเถอะ <laughs> โอเคไป ก่อนอื่นเลยผมต้องไปเอาเบ็ดตกปลาที่บ้านก่อน เดี๋ยวจะได้แวะหาแร่ด้วยนะมา คือถ้าผมจำไม่ผิดไอ้แร่พลาสติกอ่ะมันเอามาทำเป็นทางเดินได้นะมา ครับเป็นทางเดินที่แบบทางมันผมไปดูมาแล้วนะของเขาคือมันดูสวยมากเลยนะมา ผมว่าจะคราฟมันเอามาวางเขาเรียกว่า รอบๆแปลงปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยมา มันดูดี และเบ็ดตกปลา หรือว่าอยู่ในนี้วะเดี๋ยวผมดูก่อนผมว่าต้องอยู่ในนี้แหละ ผมเก็บไว้ในกล่องแต่อยู่กล่องไหนนั่นแหละ และเบ็ดมันอยู่ตรงไหนวะนี่ไงเบ็ด มีเหยื่อไหมมีนะบ่ะโอเคประมาณนี้แล้วก็ ที่ขุดแร่ โอเคพร้อมอะไรพร้อม ไปประมาณนี้แหละ แดบเข้าไปนะมา ก่อนอื่นเวลาผมมีไม่มากผมขอมาลงเหมืองก่อนนะมาเดี๋ยวยังไงซะไอ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้วอย ไม่ใช่วอยดิ ไอเนี่ย วอยแซลมอนนั่นแหละมันตกได้อยู่แล้วนี่นะมาผมคิดว่างั้นนะผมก็เลยมาเลือกลงเหมืองก่อนนั่นเองนะมา เพื่อที่จะหาไอ้นี่นั่นเองนะมา ไอเขาเรียกว่าผมเรียกมันว่าแร่พลาสติกอะ มันจะอยู่ ชั้นต้นๆนี่แหละหรือเปล่า ดูก่อนนะมา นี่ไง ใช่แหละเนาะเออ ผมว่าวันนี้ดวงผมเหี้ยจริงเนี่ย <laughs> เฮ้ยต้องไปเช็คดวงหน่อยแล้ว แล้วก็ เอ้ย คุยได้ อะไรนะเนี่ย แล้วก็ขนมบลูเล แครอทน้ำตาลจานเล็กทำให้ค่ำคืนนี้หอมหวาน อะไรหรือ นี่ไงอุ้ย ซื้อของ หรือมันซื้อได้นานแล้วว่าผมไม่ได้มาดู <laughs> ดูเฮ้ย อ๋อ ไออมยิ้มไอ้นี่ แล้วก็สูตรกราฟกล่องทอง 5,000 แล้วอ่ะเอามาแล้วกัน หนังสือ คู่มือความปลอดภัยของคนแคะ damage เมื่อโดนระเบิดลดลง 25% ผมยังไม่ใช้นี่ดิ ระหว่าง เอาไงดีวะ ไปตลาดก่อนแล้วกัน ตลาดผมไปเช็คของแป๊บเดียวนะมา ไม่นาน ช่วงนี้ผมเอาของให้มารุอยู่เลย วิทย์มาทำอะไรแถวนี้ดึกดึกดื่นดื่นเนี่ย ผมก็มาลงเหมืองครับกะว่าจะมาหาแร่แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปตลาด ท้องฟ้ายามค่ำคืนนี้มันช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ มานี่สิ ฉันมีอะไรบางอย่างอยากจะให้เธอดู ชวนเราดูดาวนะมา นี่แหละ ลองส่องดูสิ เห็นอะไรบ้าง แน่นอนครับ ส่องดาวต้องเห็นดวงดาวเองนะมา น่าอัศจรรย์ใช่ไหมล่ะ ครับ จะว่าไปแล้วผมเคยไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไป เรียกว่าแคมปิ้งได้ไหม มันเหมือนทัศนศึกษาแต่ก็ไม่ใช่อ่ะที่แบบไปนอน ที่แบบเป็นโรงเรียนเขาจัดอะไรประมาณนี้เองก็แบบไปนอนที่แบบเป็นเขตบนเขื่อนหรือที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอะไรเงี้ยมันจะมี กิจกรรมดูดาวเองก็มาซึ่งแม่งฟ้าครึ้มนะมาไม่มีดาว แล้วมีกล้องส่องดาวมาให้นะมาทำได้แค่ทำท่าส่องแล้วก็ถ่ายรูป ดาวจริงๆที่แบบให้ส่องอะไรเงี้ยผมไม่ได้ส่องไม่ได้ดูมุมมองว่าการส่องดาวผ่านกล้องไอ้เนี่ยมันเป็นยังไง ถ้ามีวันใดสักวันหนึ่งที่ดวงดาวพวกนั้นมาเยี่ยมเยียนพวกเรา แล้วก็ถึงตอนนั้นพวกเราคงจะไม่อยู่กันแล้วแหละหมายถึงมนุษย์ต่างดาวเหรอ นั่นเป็นปัญหาสำหรับการเกิดมาเป็นมนุษย์สินะใช่ไหม ก็นะครับ นิดคือว่า เปล่าไม่มีอะไร มานี่สิฉันจะโชว์ระบบดาวโคให้เธอดู ไอ้ตรงนี้มันคัสซีนี้มันพัฒนาหรือเปล่าวะ ผม จำไม่ได้คือผมไม่ได้มาเล่นนานด้วยมั้ง เป็นคืนที่สวยงามมากๆมารุได้แสดงให้ฉันเห็นถึงสิ่งใหม่ๆเยอะแยะเลย ครับ ไปมึงรีบไปตลาดกลางคืนก่อนตอนเนี้ย ลูกนี้นัดผมขอโทษ <laughs> ผมรีบ โอเคมาสองอีเวนต์เลย โอเคมาทันตลาดอยู่แล้วมา ไปรับกาแฟฟรีไหมยังแล้วกันนี่แม่ค้าหมู มีอะไรมาขายครับ บล็อกไอ้นี่เหรอแล้วก็มีชาและอันนี้เมล็ดอะไรวะ เมล็ดบลูเบอร์รี่ปลูกในฤดูร้อนอ๋อ ผมยังไม่ใช้นี่ดิ มีรูปอบิเกลมีรูปเฮนรี่นะมาแล้วก็ของตกแต่งใช่ไหม ซื้อไปไหมเอาไปตกแต่งบ้าน ตังตอนนี้ผมก็ยังไม่ใช้มันเลยเนาะซื้อมาซะเลยนับมา <laughs> แล้วก็มีรูปภาพอันนี้คืออะไรวะ อ๋อไอ้รูปปั้นหินนะครับอ่ะ และอันนี้มันคืออะไรวะ หมวกรูปกลวยความอยากรู้อยากเห็นจากดินแดนที่ห่างไกล แล้วก็มีไอ้นี่ให้ผมไหม ไอ้อะไรวะ เมล็ด ไม่มีแฮะ ไอ้เมล็ดอะไรนะไอ้ สับปะรดอะ ซีดโอเคไม่มีของ ประมาณนี้แล้วก็โชว์นางเงือกนี่ผมต้องไปไขปริศนาก่อนไหม ตรงนี้ล่ะก็ของตกแต่งบ้านนะมา ไม่มีอะไร แล้วก็ตรงนี้กาแฟฟรี โอเค แล้วก็ผมต้องไปดูไอ้นี่ก่อนไหมเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ ฮะ วัดปลาหมึกวิ่งอยู่บนฝั่ง อย่างนี้ก็ได้เหรอครับอ่ะโอเคประมาณนี้แหละผมว่าผมอย่าเพิ่งไปนอกเรื่องเลยผมไปตกเอาไวแซลมอนก่อนแล้วกันนะมา รออยู่นะไอ้สิง ป๊าบ เอ๊ะ cutscene อะไรวะ ทำไมดวงผมจะโชคร้ายขึ้นเหรอ เฮ้ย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  โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะ เอ้ยทำไมผมเข้ามาทางบ้านแม่มดแล้วมันเป็นอย่างนี้อ่ะ มีเหตุให้เก็บ โอ้ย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 หูหูแรงมากแรงมาก โอ้ย โอ้ย เชี่ยดันเจียนไม่ใช่เล่นๆ เฮ้ยมันทางเข้าบ้านแม่มดไม่ใช่เหรอ โอ้ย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  มีตัวมีตัว โอ้ย โอ้ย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  เชียร์แล้ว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  ขอกินเค้กพิงเค้กของเฮลี่เลยก่อนแล้วกัน ผมกำลัง น่าจะปลอดภัยแล้วมั้ง เออ โอ้ แป๊บหนึ่งผมเคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อนนะมา <laughs> ไอ้เหี้ยวันอะไรวะเนี่ย โดนแม่มดสาบหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห ผมว่าไม่ไหวว่ะ ไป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 กลับก่อนเลย เชี่ย ผมว่าผม โอเค ขอบคุณหมอที่ช่วยผมนะค่ารักษาก็จัดไป เชี่ยเอ้ย ผมเข้าเหมืองแหละ ไม่มัน ไม่ใช่เหมืองดิผมเข้าทางเข้าบ้านแม่มดอะ แสดงว่ามันสุ่มดวงหรือเปล่าถ้าเราไปเจอเหตุการณ์กันก็คือเข้าไปแม่งจะไม่ใช่ทางเข้าหมู่บ้านนี่เหี้ย มันจะเป็นดันเจี้ยนแทนแน่เลย โอ้โหโชคร้ายชิบหาย กินอะไรให้มันเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรก่อนนะมา โอ้พิซซ่าไหมหรืออะไรดี กินอะไรที่มันเป็นข้าวดีกว่านะมา เฉย เมื่อกี้ว่าจะกะว่าตกลองตกไวแซลมอนดูแล้วว่ามันตกได้ไหมก็คือมันไม่มีเวลาให้ตกเลยไอ้พวกมอนพวกนั้นแบบ ผมดูทรงแล้วมาเรื่อยๆอ่ะ แต่อย่างน้อยก็ดีครับมันไม่เอากาแฟผมไปด้วย กินดู ไหน จัตุรัส หรือว่าจะเป็นที่บ้าน ของเฮนรี่ผมไปดูก่อนแล้วกัน
1 hour later.
โอเคครับไปหาข้อมูลเมื่อกี้มาแป๊บหนึ่ง cutscene ของเฮนรี่นะมาต้องเป็นวันที่อากาศสดใส หรือแจ่มใสแล้วเหรอครับมาและที่ผมไปดูมาเหมือนครับว่ามันต้องเป็นวันที่ และเดือนที่ไม่ใช่หน้าหนาวนะครับ อันนี้ที่ผมคิดนะเพราะผมไปดูของเขามาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิหรืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ฤดูหนาวเองครับ เพราะผมคิดว่า cutscene นี้น่าจะพลาดเองนะมาน่าจะอีกทีก็เนี่ยไปปีที่3เลยเลยนะครับ แล้วก็ของนางเงือกก็พร้อมแล้วเนาะ ตอนแรกผมก็งงแล้วว่ามันทำยังไงอ๋อมันมีจับจังหวะเสียงเพลงหรือแม่งก็จะมี ไอเขาเรียกว่าไอตัวที่เขาบอกว่าต้องกดเปลือกหอยอันไหน ได้เลยนะมา คือต้องมาดูโชว์นางเงือกก่อน โอเครอ cutscene ในระหว่างนี้ก็ดูเพลินๆไปก่อนแล้วกันนะมา ไม่อยากจะขัดนะ แต่ทำไมนางเงือกตัวนี้มันหุ่นคนละตัวกับที่มันร้องเพลงเมื่อกี้วะไอ้เหี้ย หรือตัวนี้มันกินแซ่บเกินไปโอเคคนละตัวกันดีแล้วอย่าไปเป็นตัวที่อยู่ในจินตนาการเลยนะมา โอเคฟัง cutscene แล้วก็นางเงือกเหลาเสร็จเราก็มาไขปริศนากันโดยปริศนานี่อันง่ายๆเลย เราจะเริ่มจาก1 5 4 2แล้วก็3 และผมก็ได้ไข่มุกมาแล้ว เย่ แล้วก็แผนการผมพัง2อย่างนี่ครับก็คือ cutscene หัวใจของเฮนรี่ต้องรอปีหน้านะมา และอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวดูของก่อน ผมเข้ารังของแม่มดไปแล้วก็ไม่เจอบ้านแม่มดนะมาเจอเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะมา ก็โอเคไม่เป็นไร ฉันไม่มีตังค์ โอ้แต่อยากได้แต่ไม่เป็นไรวันพรุ่งนี้มีอีก1วันนะมาเดี๋ยวผมค่อยมาเอาอีกทีนะมา วันพรุ่งนี้ก็แลกไข่มุกด้วย ทำอะไรไม่ได้มั้ง แล้วก็จะไปดูอีกทีด้วยนะว่าไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอทางเข้าแม่มดได้ถ้าผมเข้าไปผมจะเจอไอเหมืองเคี้ยนั่นอีกไหมนะมา ถ้าเจออีกผมจะลอง ตกปลาทางไอ้นี่ดูแล้วกันนะมาเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางเข้านั่นเองนะมา เผื่ออาจมันอาจจะไม่วิ่งมาตีผมก็ได้ แล้วก็ไปลงส่งผมกลับบ้านหน่อย ฝันดีนะไอ้สิง โอ้โห เหนื่อยชิบหาย และ รูปภรรยาเราเหรอ ผม ขอย้ายที่แล้วกันมาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า <laughs> นี่เลยวาง ของ เฮนรี่ เฮนรี่ก็วางนี่ เฮนรี่เสร็จอันนี้ของแคลร์ ของสุดท้ายก็เอมิลี่นี่เองนะมา สาวๆนอนกันแล้ว โอเคครับทุกคนสำหรับ part นี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับมาไว้มาเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้ก็ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับมาแล้วก็ bye